สวัสดีค่ะเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวมาแนะนำตัวนี้เป็นไนรัน รีเจเนอเรทครีม ซึ่ง ใช้ในตัว ลบรอยหลุมสิวรอยด่างดำบนใบหน้า เพราะปกติสมัยเนี้ยวัยรุ่นอะส่วนมากจะเข้าคลินิกแล้วก็แบบกดหัวสิวซึ่งซึ่งมันทำให้เป็นรอยหลุมสิวได้ แต่ตัวเนี้ยตัวเองก็เป็นคนที่แบบว่ามีสิวเยอะสิวเซียนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยจะสามารถช่วย ปรับสภาพผิวได้ดีขึ้นตัวเนี้ยก็ ใช้แต้มเป็นครีมนะคะ ใช้แต้มได้เลย ตรงไหนที่มีหัวสิวก็สามารถแต้มทาได้เลย ไม่ทำให้เลอะเครื่องสำอางด้วย ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองใช้แนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ดูที่ลองหาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนรันอินเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จะช่วยได้เยอะมาก ขอบคุณค่ะ